สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Genshin Impact นะครับทุกคนครับกับไอ้ทุ่งอะไรสักอย่างที่มันมีแบบสายหมอกตรงนี้นะทุกคนนะนี่ครับสังเกตนะทุกคนนะถ้าเราจุดไฟตรงไอ้รูปปั้นตรงนี้นะครับ เราก็จะสามารถยืน อยู่ใกล้ๆรูปปั้นนี้ได้ครับโดยที่หมอกมันไม่ทำให้เราเด้งออกไปข้างนอกนั่นเองนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นหลักการก็คือวิ่งไปหาจุดสีม่วงๆครับทุกคนครับแล้วก็จัดการไล่จุดมันให้หมดครับทุกคนครับเราก็จะสามารถทำ กลไกแถวนี้ได้แล้วเห็นไหมทุกคนเราไม่ต้องเด้งออกไปแล้วครับเนี่ย วิธีการนะครับเสานี้มันหมุนอยู่ต้นเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็หมุนให้มันมาหาเพื่อนเลยครับแล้วก็มาหมุนเสานี้ครับทุกคนครับ แล้วก็ให้มันหันหน้ามาทางอีกด้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าทำไมมันยังไม่จุดครับ มันครบแล้วนะครับหรือว่ามีอีกครับอ๋อมีอีกครับทุกคนครับ มีตรงนี้อีกต้นหนึ่งครับ สังเกตเห็นไหมเราเนี่ยเราออกมาห่างจากเสาครับรูปหมอกรูปก้อนเมฆมันจะขึ้นด้านซ้ายมือเห็นไหมทุกคนใต้ รูปไพมอนนะทุกคนนะเราก็ต้องวิ่งกลับเข้ามานะครับเข้ามาอยู่ใกล้ๆกับไอ้เสา
But a momentary distraction.
สายฟ้าต้นนี้นะครับมันจะทำให้เราอยู่ที่นี่ได้นะทุกคนนะ แล้วก็วิธีการโกงอีกแบบหนึ่งนะทุกคนนะเนี่ยเห็นไหมถ้าเรายืนอยู่นอกหมอกยืนอยู่นอกเขตครับมันจะมองเห็นทะลุเข้าไปข้างในครับเพราะฉะนั้นเราก็จำไว้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างครับโดยใช้ vision ช่วยดูจะเห็นชัดนะทุกคนนะแบบนี้ครับจำเอาไว้ทุกคนแล้วก็วิ่งเข้าไปครับ ง่ายๆเลยแล้วเราเดี๋ยวเราไปไล่จุดให้ครบเลยครับทุกคนครับมันจะได้แบบ ส่องแสงไว้ให้เราครับทุกคนครับเวลาเราวิ่งเข้าไปเราจะได้ไม่หลงครับเนี่ยเห็นไหมพอเราเข้ามาในเขตหมอกมันก็จะมืดครับทุกคนครับเราก็พยายามวิ่งไปตามจุดที่มีเสาเรียงกันอยู่แบบนี้นั่นเองครับทุกคนครับส่วนนกนี่เรายังทำอะไรไม่ได้ก็ช่างมันครับทุกคนครับ ตรงดิ่งไปหาเสาถ้าเป็นกระพริบกระพริบอย่างนี้นี่เหมือนจะว่าจุดไปแล้วครับอย่างนี้จุดไปแล้วนะทุกคนนะ พยายามหาที่มันเรื่อยๆครับทุกคนครับแสดงว่าเรายังไม่เคยไปตรงนั้นนะทุกคนนะ เนี่ยแต่ถ้าอยู่ข้างในหมอกนี่กดดู vision นี่คือไม่เห็นเลยนะมันบังครับทุกคนครับหมอกมันบังเราต้องออกไปนอกเขต vision นิดนึงครับ แล้วมองกลับเข้ามาถึงจะเห็นนะทุกคนนะ พยายามมองครับทุกคนครับ ใช้สายตานะทุกคนนะในการมองนะครับอันนี้จุดไปแล้วนะครับ เดินวนไปวนมาอยู่ที่อย่างนี้แหละ มันงงมาก มีกระพริบกระพริบตรงนี้นี่เองครับทุกคนครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เราจำได้ว่ามันอยู่นอกเขตหมอกได้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราก็จะออกมาครับเนี่ยเห็นไหม ออกมาเดี๋ยวสักพักหนึ่งหมอกมันจะจางอยู่รอแป๊บนึงครับเนี่ยแล้วเราก็จะมองเห็นครับว่าเสาอะไรอยู่ตรงไหนบ้างครับทุกคนครับแล้วเราก็วิ่งไปเก็บให้หมดนะทุกคนนะ อ่ะ ไปด้านนี้ก่อนแล้วกันครับทุกคนครับด้านนี้ก่อน เราจะจุดให้ครบเลยนะทุกคนนะจุดให้ครบเลยครับไม่ต้องให้มันเหลือครับทุกคนครับ ตรงนี้จุดไปแล้วนะครับ ตรงนี้จุดไปแล้ว <laughs> นี่ครับ ตรงนี้ครับยังไม่ได้จุดครับ นี่ใช้ดาว ไปครับทุกคนครับ ตรงนู้นน่าจะใช่ไหม โอ้ยมีอีกาอยู่ตรงนี้ด้วยตีไม่ทันครับ ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นน่าจะใช่ครับทุกคนครับ นี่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 ซ้ายมือซ้ายมือครับทุกคนครับ Illusion Shadow ครับทุกคนครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกครับ มีแบบซ่อนหลังหงหลังหินด้วยนะ คือถ้ารู้สึกว่าจุดหมดมันจะได้ achievement หรืออะไรด้วย มันต้องมีของให้เราอะเพราะมันมีกลไกอย่างเงี้ย มันต้องมีของให้เราครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามไล่จุดให้หมดครับ ลงไปข้างล่างตรงนี้ก่อนเอาใกล้ๆก่อนครับทุกคนครับค่อยๆเอาใกล้ๆก่อน พยายามมองกว้างๆเราจะได้รู้ว่าเราไปตรงนี้เราต้องไปตรงไหนต่อนะทุกคนนะ <laughs> นี่แบบเดินผจญภัยท่ามกลางสายหมอกจริงๆนะทุกคนนะ ชายดาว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  ไปทางไหนดีเนี่ย โอ้โห หมอกมันแบบ สาดตาข้าไปหมดเลย ข้าไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดๆได้ทั้งสิ้นเลยในนี้ มีแต่เพียงแสงไฟกระพริบเล็กๆนี้เท่านั้นที่จะนำทางเรานะ ให้วิ่งตรงดิ่งไปมาระหว่างสายหมอก โอ้ ตรงนี้สีมันขุ่นๆ แสดงว่ายังไม่ได้จุดนี่นั่นเอง จุดให้หมด ตรงนู้นล่ะ ตรงนู้นนี่ก็สีขุ่นๆเหมือนกันใช่ไหมถ้าสีขุ่นๆเหมือนกันแสดงว่ายังไม่ได้เก็บเหมือนกันนะเนี่ยมีทางขึ้นมาข้างบนด้วย โอ้ my gosh มันมีหุ่นยนต์อยู่หนึ่งตัวมันจะลุกขึ้นมาตีเราไหมเนี่ย หุ่นยนต์นี่เต็มไปหมดเลยนะเกาะนี้เหมือนโดนหุ่นยนต์บุกรุก ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง เอ๊ะหรือมันเกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์กันนะ ที่ทำให้เกาะแห่งนี้ต้องถูกทำลายไปเมื่อ หลายพันปีก่อนเนี่ย นี่ครับทุกคนครับ จุดไปครับทุกคนครับ อันนี้นี่สุดหรือยังสุดน้ำตกแล้วมั้ง นี่น่าจะสุดน้ำตกแล้ว หรือมีทางไปต่อ มองดูครับทุกคนครับเนี่ยเนี่ยบางทีมันแบบมองไม่เห็นชัดๆนะทุกคนนะพยายามหมุนจอให้รอบๆครับทุกคนครับตรงนู้นมีสัตว์ประหลาดเฝ้าของอยู่ครับมันต้องเฝ้าของแหละมันมีสัตว์ประหลาดอ่ะ ไปตีเลยดีไหม น่าจะมีเลโกกุลัสด้วยนะครับเป็นเมดครับทุกคนครับ โป๊ะเขาให้นะครับทุกคนครับ อุ้ย
Ever seen it?
นี่ได้เอ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบแตกโอ้โห
I'm out of my swift and merciful.
ไอ้ลอยเกือบแตกเนี่ยโหดอยู่นะไอ้ตัวเบสสายฟ้าเนี่ย
Submit for judgment.
มันต้องโดนฉงหยุนครับทุกคนครับนี่นะ
You're stuck now.
ล่วงลงมาซะเรียบร้อยครับทุกคนครับ
Allow me.
เรามี เอาไฟดูดไปกินซะแกชอบสายฟ้านักใช่ไหม
This'll pack a punch.
นี่นะเอาน้ำแข็งไปตีด้วย ยืนฮิวก่อนครับทุกคนครับเดี๋ยวมันก็ตายครับ เรียบร้อยครับทุกคน <laughs> ทำไม monster มันโหดเรื่องอย่างนี้นะเนี่ย ฉันจะไปทางไหนต่อดี ข้างบนนู้นนะมัน หรือว่าจะไปข้างล่างดี ตรงนี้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 อ๋อ
Illusion shattered.
ตรงนี้มีลานครับทุกคนครับมีลานที่ต้องมีของแน่นอนแต่ว่ามีนกฮูกครับทุกคนครับคิดว่าจะทำอะไรไม่ได้นะเนี่ย มีแต่ลานเปล่าๆครับทุกคนครับ ไม่สามารถปลด ล็อกมันได้ครับไม่สามารถปลดล็อกมันได้
Shine down.
โมยา ไปทางไหนดีครับทุกคนครับทางนู้นกระพริบกระพริบก็คือเราเปิดแล้วนะถ้ามันกระพริบกระพริบเป็นแสงไฟเตือนที่คือเปิดแล้วครับทุกคนครับเนี่ยตรงที่มีหุ่นยนต์ครับไปดูหุ่นยนต์หน่อยไหม มันคงไม่ลุกมาตีเรานะครับเนี่ยมันไม่ลุกนะทุกคนนะ แถวนี้นะครับมีจุดที่บ่งบอกว่ามีอิเล็กโทรคูลัสนะครับแต่เรามองไม่เห็นนะครับ มันอยู่ไหนกันนะ อ๋ออยู่ข้างบนครับทุกคนครับโธ่ มันอยู่ข้างบนครับ งั้นก็ไต่ขึ้นไปเอาเลยครับทุกคนครับ ดูเห็นไหมทุกคนพอเราออกมาจากเสาครับด้านซ้ายมือเห็นไหมมันจะมีรูปหมอกอยู่ครับทุกคนครับ อย่าให้มันขึ้น เดี๋ยวมันจะแบบ เนี่ยมันจะเริ่มบดบังวิสัยทัศน์เราครับเราต้องรีบกลับไปหาเสาครับทุกคนครับแล้วเสามันไปไหนแล้วเนี่ย นี่ครับพอเรากลับมาหาเสาแล้วมันจะหายไปครับทุกคนครับ เราต้องรอให้หมอกมันหายไปแล้วเราค่อยเดินทางต่อทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวเด้งครับเดี๋ยวเด้ง เปิดตรงนี้ครับ
Illusion shattered.
Illusion Shadow ครับทุกคนครับ มี challenge นะทุกคนนะมี challenge ครับแต่ว่าเป็น challenge แบบยิงครับ
Rest and rebuild.
เป็น challenge แบบยิงเดี๋ยวฮิวก่อน ฮิวชงหยุนก่อน <laughs> โคโคมิเราก็เป็นโคโคมิสาย EM นะครับฮิวบางบาง ยิงธนูครับทุกคนครับ4ที่ครับยิงไปกลางสายหมอกครับไม่เห็นของด้วยเอายิงมั่วๆไปแล้วกันครับทุกคนครับเผื่อมันโดนครับกะเอาครับ ไม่โดนนะครับถ้าเราวางตรงไปเลยครับไม่ถึงครับ ไม่รู้ว่าอยู่ระยะไหนครับทุกคนครับ หรือว่าต้องเล็งสูงขึ้นไปนะ นี่ไม่โดนนะ ไม่โดนครับระยะ40นะอันนี้น่าจะไกลสุดครับทุกคนครับ คือยิงแบบไม่เห็นของเลยอ่ะยิงเดาจุดนะทุกคนนะไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ครับอย่างนี้ต้อง ถ้าสมมุติเราเล็งไปที่ตัวหนังสือครับ ได้ไหม เล็งต่ำลงครับ ต้องเล็งต่ำครับไม่ใช่เล็งสูงครับต้องเล็งต่ำครับกะประมาณนี้ครับใช้ได้ครับ นี่ยิงแบบมองไม่เห็นนะอันนี้40กว่าเมตรเหมือนกันต้องก็ประมาณนี้แหละ เฮ้ยทำไมไม่โดนเนี่ย เฮ้ยเปรี้ยวครับทุกคนครับ ครับทุกคนครับอันสุดท้าย1วิสุดท้าย โอ้โหไม่ทันครับทุกคนครับ ถ้าเป็นคนปกติเนี่ยเขาต้องรอทำ quest จนหมอกจางก่อนแล้วค่อยมายิงนะทุกคนนะถ้าคนฉลาดเขาจะรอให้หมอกจางก่อนแล้วค่อยยิงครับ อันนี้คือคนแบบเราครับทุกคนครับ คนแบบเรานี่คือคนไม่รู้ฟ้ารู้ผี เดี๋ยวยิงมั่วๆไปก็ยังไม่โดนครับ ต้องเล็งประมาณไหนครับ เล็งประมาณนี้ครับ เล็งประมาณนี้ได้ครับทุกคนครับ จำไว้นะทุกคนนะโอ้ย กดผิดครับเดี๋ยวรอครับทุกคนครับเอาใหม่ครับ จะได้ไหมเนี่ยวันนี้จะได้ไหมเนี่ย เราจะอยู่กันยาวๆกับคราบกลางสายหมอกนี้ เริ่มจากอันแรกก่อนเลยครับทุกคนครับ เล็งประมาณนี้ครับต่ำๆนิดนึงครับทุกคนครับโดนไหมครับไม่โดนครับโดนไม่โดนเราเดินขยับนิดนึงครับ ป้งไม่โดนครับต้องต่ำกว่านี้ครับต้องต่ำกว่านี้ ป้ง ได้แล้วครับทุกคนครับ1อันครับทุกคนครับ นี่คือแบบปกติถ้าเห็นนี่ก็คือยิงแทบจะไม่โดนอยู่แล้วนะนี่คือยิงแบบไม่เห็นอีกครับทุกคนครับ ว้ายเวลาหมดอีกแล้ว โถ่เฮ้ย ปกติก็ยิงไม่แม่นอยู่แล้ว อยากจะให้มายิงท่ามกลางหมอกอีก เราต้องเอาให้ได้ครับคนจริงต้องเอาให้ได้ครับไม่ยอมครับ1ชิ้นครับทุกคนครับ อันนี้20เมตรครับต้องสูงกว่านี้ครับ20เมตร20เมตรสูงกว่าอีก เรียบร้อยครับทุกคนครับอันนี้49เมตรครับทุกคนครับได้ไหม อันสุดท้ายครับทุกคนครับขอให้โดนขอให้โดนโดนไม่โดนครับทุกคนครับสูงอีกนิดนึงไม่โดนครับ1วิ โธ่เอ้ย เอาใหม่ครับทุกคนครับเอาใหม่ครับ ประมาณนี้ไม่โดนครับไม่โดนไม่โดนโดนละยิงวัวเลยแล้วกัน ยิงวัวเลยกัน เล็งหน่อยครับทุกคนครับอันนี้49นะครับ49ต้องต่ำๆนิดนึงครับ ไม่โดนครับ โดนไหมไม่โดนอีกครับทุกคนครับยิงอัน23ก่อนก็ได้ ไม่โดนอีกโถ่ เริ่มโมโหแล้วนะ เริ่มโมโหละ เริ่มจะโมโหละ ตั้งค่าครับทุกคนครับ ความไวในการเล็งนะทุกคนนะเพิ่มความไวในโหมดการเล็งขึ้นมานิดนึงครับมันช้าแล้วมันดึงไม่ไปครับทุกคนครับ อ่ะมาดูครับทุกคนครับ โป้ง ไม่โดนครับโป้งที่2ไม่โดนครับต้องขยับขวานิดนึง โดนละทุกคนคือไม่เห็นไง ยิงมั่วๆไงเดินซ้ายครับทุกคนครับ นี่เรียบร้อยครับทุกคนครับอันนี้ก็20ครับทุกคนครับโอ้โหไปกดปุ่มผิดครับไปกดจะยิงก็ไปกดสไลด์เฉย8วิครับทุกคนครับ8วิครับเอาสิเอาสิตูมเรียบร้อยครับทุกคนครับโอ้โห กว่าจะได้ ปัดโถนะ
These things look like they could come in handy.
อย่าทำตามอย่าทำตามพี่บอกเลยว่า ทำ quest ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเปิดหมอกนี้แล้วค่อยมาทำก็ได้นะมันต้องมี quest ที่แบบเปิดหมอกนี้ได้นะทุกคนนะมันคงไม่มีแบบหมอกทึบอย่างนี้ไปตลอดหรอก อ่ะ นี่เราเดินวนกลับมาที่เดิมหรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนจุดเริ่มต้นเลยเฮ้ย นี่ครับเดินออกมาข้างนอกนิดนึงก็ได้ดูสิ ว่าตรงไหนยังไม่ได้จุดบ้าง เรียบร้อยครับทุกคนครับ challenge ตรงนั้นเราทำไปแล้วนะครับ ตรงนู้นเป็น มินนะครับไม่เกี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับฝั่งนี้น่าจะหมดแล้วครับ น่าจะต้องข้ามไปอีกครึ่งหนึ่งเลยนะทุกคนนะ อันนี้จุดแล้วนะครับเราก็วิ่งเข้ามาใกล้ๆมันทุกคนเพื่อแบบเก็บ cooldown ไอ้หมอกนะทุกคนนะ ตรงนี้นะครับตรงนี้มีแบบมีกลไกนะทุกคนนะเดี๋ยวต้องมาครับเดี๋ยวก็ต้องมีให้เราทำแหละ แต่ว่าตอนนี้ยังทำไม่ได้นะครับมันต้องเกี่ยวกับนกนะครับทุกคนครับ มันเกี่ยวกับนกมันเกี่ยวกับนกมันเกี่ยวกับนก เฮ้ยตรงนู้นเหมือนมีหีบเลยว่ะทุกคน ตรงนู้นเหมือนมีหีบครับ อันนี้คือกดผิดนะครับ <laughs> มันชอบไปกดหมุนกล้องแล้วมันชอบไปโดนปุ่มไอ้ปุ่มชาร์จตีอ่ะ มันแบบถ้าทุกคนสังเกตเห็นไหม นี่เล่นใน Infinix ใช่ไหมครับทุกคนครับด้านขวากับด้านซ้ายอ่ะมันแบบ มันจอมันยาวเกินไปเห็นไหมแทนที่ไอ้ปุ่มพวกเนี้ยมันจะชิดเข้าไปด้านขวาใช่ไหมทุกคนมันกลายเป็นว่ามันอยู่กลางจอแล้วจอมันยาวออกไปด้านข้าง มันเลยทำให้แบบเรากดผิดอยู่บ่อยๆมี challenge อีกแล้วครับอันนี้เป็น challenge ปราบปีศาจครับโอเคอันนี้ไม่ยากทุกคน ปราบปีศาจมันไม่ต้องเล็งไม่ต้องสนใจเรื่องความมืดเฮ้ยนี่นอกหมอกครับทุกคนครับเห็นชัดเลยครับมีหีบอยู่ตรงนู้นครับแล้วก็ขวามือนี่ก็มีอีกเสาหนึ่งครับ
There is no escape!
นี่สบายสบายเลยนะทุกคนนะสบายสบายเลยครับ เห็นชัดๆเลยนะ นี่ครับดูนะครับมีตรงนู้นครับเดี๋ยวไปจุดไฟไว้ก่อนครับทุกคนครับเดี๋ยวเผื่อแบบตอนสู้กับมอนแล้วมันขยับขยับครับทุกคนครับ
Illusion shattered!
เอา มี
The hunt is on!
ตัวนี้มาล่อลวงเราครับทุกคนครับจัดการมันเลย สู้เขา
A touch of frost.
นี่นะเจอชงหยุนเข้าไปไหมล่ะพวกแกเนี่ยอยากจะโดนไหมอยากจะโดนดาบปลาพิฆาตมารไหมล่ะโป๊ะโป๊ะ โป๊ะเขาให้โป๊ะเขาให้เป็นยังไงล่ะ ชงหยุนนี่ตีแล้วแบบเป็นเสี้ยวปลาพุ่งออกไปด้วยนะโหดจัดๆครับทุกคนครับ แล้วยังไงครับทุกคนครับแล้วยังไงครับ เราควรจะไปจุดไอเสาใกล้ๆนี่ก่อนครับทุกคนครับหรือไม่ เดี๋ยวฮิวนิดนึงฮิวนิดนึงตรงนู้นมีหีบครับทุกคนครับเดี๋ยวจะไปเปิดหีบก่อน เปลี่ยนตัวนิดนึงครับปรับตัวนิดนึงครับ เอาลมมาทุกคนเอาลมมา ลมกับไฟมานี่คือ <laughs> damage เอา damage มาทำไอ้นี่ก่อน challenge ก่อน แล้ว challenge หายไปไหนละ เดี๋ยวเห็นกันอยู่หลัดๆเห็นกันอยู่หลัดๆอยู่นี่นี่เองครับทุกคนครับ เข้ามารับ cooldown ก่อนนะทุกคนนะเข้ามารับ cooldown ก่อนนะครับ เป็นหุ่นยนต์ครับทุกคนครับเป็นหุ่นยนต์สบายครับทุกคนครับอย่างนี้ง่ายครับบอกเลยว่า
There is no escape! Torn to oblivion!
Torn to Oblivion ตุ้มตุ้มตุ้มเห็นไหมล่ะพื้นมันติดไฟอ่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ทางนู้นก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ มันไม่อยู่รวมกันเลยครับทุกคนครับ
Out of the frying pan, into the...
แบบนี้แล้ว ก็เติมสายฟ้าเข้าไป ครับ
This is a new one.
ตุ้มเข้าให้ครับทุกคนครับ เลเวล50นะทุกคนนะสำหรับไอลอยนะครับ
Transcend all constraints.
ก็ยิงแรงอยู่นะ ถ้าไม่ตายมีความยิงแรงอยู่
Wind, hear me.
ครับ นี่ขนาดแบบ เลเวลแค่50เอง ยิงสวนหน้าใส่เราเลยครับทุกคนครับ
Go and
เอามันมีงอกต่อครับทุกคนครับ มันมี2ตัวแล้วมีหุ่นยนต์โผล่มาอีกครับ ภายใน30วิครับทุกคนครับ
Nice and spicy.
ภายใน 30วิ
Race you!
ภายใน30วิครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับ
Inazuma shines eternal.
อินาซึมะไช โน
Illusion shattered.
ปั้งเขาให้ครับเรียบร้อยครับ ได้มาแล้วนะครับทุกคนครับกับ challenge ปราบนะทุกคนนะ monster นะครับ ตรงนู้นครับมีเสาหนึ่งครับ ไปเปิดเสาด้วยครับ ทุกคนครับ
There is no escape.
นี่แน่ เรียบร้อยครับ ยังไงต่อดียังไงต่อดี เนี่ยอยากจะหมุนกล้องมันก็ไปชาร์จตี เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนไหมข้างบนนู้นมีหีบอยู่นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็มีนะครับ เราจำไว้นะทุกคนนะแล้วก็ไปเลยครับ ไปทางไหนดีครับทุกคนครับ ไปข้างล่างก่อนแล้วกันครับ มันเหมือนมันอยู่ใกล้กว่าครับ พยายามมองหาเสาก่อนนะทุกคนนะอย่าลืมไป ช็อตก่อนครับโอ้ยมันแบบมันหันกลับไปหาหุ่นยนต์เฉยแย่แล้วทุกคนจะโดนเด้งครับ หาเสาด่วนหาเสาด่วน แม่งผิดพลาดครับทุกคนครับ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนิดหน่อย จะไปจุดเสาแล้วมันแบบมันหันกลับมาหาหุ่นไง มันเลยแบบจุดไม่โดนครับทุกคนครับ เข้ามาใหม่ครับ เข้ามาใหม่ครับ หันหน้าให้ดีครับทุกคนครับ
Shine down.
เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วไอ้หุ่นนั้นก็วิ่งหนีออกไปจากจุดเลยทุกคนสองตัวรอมันกลับเข้ามาอ่ะตัวนี้กลับเข้ามาแล้วครับฆ่าตัวนี้ก่อนครับทุกคนครับ
Barbados,
บาเบตอสไกอัสนี่แน่ทุกคนโอ้โหมันมีแบบมีเหวี่ยงกับพื้นด้วย
guide. There is no escape.
ตีเข้าไปครับทุกคนครับตีเข้าไป มันมุดดินละมันมุดดินละมันมุดดินละ นี่นะ
Now you shall perish.
ชอบดูดพลังงานใช่ไหมล่ะเอาพลังสายฟ้าไปกินไปหน่อยไหมล่ะเพื่อน แตกหนึ่งครับทุกคนครับ แตกหนึ่งและอีกตัวหนึ่งครับ มันไม่ยอมเข้ามาครับ ทุกคนครับ มันเป็นตัวยิงไกลครับ เราก็ยังไงดี ยังไงดี รอให้มันขยับเข้ามา มันก็ไม่ค่อยขยับเข้ามาเลยมันยิงไกลอย่างเดียวเลย นี่นะตีครับทุกคนครับ เติมสายฟ้าครับทุกคนครับ เติมไฟครับแล้วก็โดดหนีไปนู่นครับโธ่ ผิดพลาดเลยครับทุกคนครับ อย่างนี้แล้วก็เอาล่วงครับทุกคนครับ มันสตันครับ ไอ้หุ่นนี่พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมันแบบสตันนะอยู่ดีๆมันก็สตันเองครับ พี่แบบเวลาสู้กับมันนี่งงมากเลยกลับมาเอาหมอกก่อนนะทุกคนนะถ้าหมอกขึ้นนะครับ เดี๋ยวซวยครับ
Illusion shattered.
นี่แน่แค่โดนกูบ้าสายฟ้าแล้วก็ลมจีนนี่มันก็เกือบตายละ
Nice and spicy.
จัดการมันซะกูบ้าฆ่ามันเลย เรียบร้อยครับทุกคน เปิดหีบครับทุก คนครับ
None of this will go to waste.
ฟาร์มให้เรียบนะทุกคนนะอย่าให้เหลือหล่อครับบอกเลยว่าเปิดทุกดาวทุกดวงที่มีนะ เก็บครับทุกคนครับเก็บทุกอย่างนี่เห็นไหมได้ Berserk มาด้วย1ชิ้นครับถือว่าคุ้มอยู่ในการฆ่า monster นะครับอัตราดับมันสูงขึ้นนะทุกคนนะ ไปทางไหนดีเอ่ยไปทางไหนดีเอ่ยทางนี้เป็นเสา warp นะครับ ลองเข้าไปใกล้ๆเสา warp ไหมเผื่อมันมีแบบเสาที่แบบ เรายังไม่ได้จุด ไปทางไหนดีครับทุกคนครับไปทางนี้แล้วกันครับ อ้อมๆไต่ๆไปบริเวณใกล้ๆกับเสา warp นะเผื่อมันมีแบบ จุดที่เราไม่ได้จุดนะครับเอาไปเปิดเอาไอ้นี่มาครับทุกคนครับโอ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วปีศาจดอกไม้สายฟ้าเป็นดอกไม้ไฟครับทุกคนครับ ตามเรามาแล้วครับโอ้โหดูมันจุดไฟเต็มไปหมดเลยนะครับทุกคนครับแล้วเราไม่ได้เอาน้ำมาด้วยคราวนี้เอา ดูครับมันยิงละอองเรนูมันขึ้นมาเรื่อยๆเอาจังหวะนี้ครับทุกคนครับ
There is no escape.
โอ้เข้าให้ครับมันไม่ยอมเข้ามาใกล้ไอ้เสาเลยอ่ะ อย่างนี้ต้องเข้าไปจัดการครับทุกคนครับจิน ดูดยกแล้วก็บินโอ้ยแงนไม่ขึ้นแงนไม่ขึ้น แงนไม่ขึ้นกลับมาที่เสาก่อนครับ <laughs> จีนดูดมา
You're stuck now.
เอาจีนดูดมาที่เสาครับทุกคน ครับ
Got something for you.
อย่างนี้ต้องโดนจีนครับทุกคนครับ เอาเอลอยตีก็ได้อะอยู่ไกลอะ
Out of the frying pan, into the fire.
เอา จัดการมันกูบ้าโอ้เขาให้ครับทุกคนครับดูดเข้ามาครับดูดเข้ามาได้ไหม มาได้ไหมเข้ามาแล้วทุกคนเอาโยนมาทางเสาครับทุกคนครับเอาโยนมาทางเสาครับ เอาแล้วเสาไปทางไหนเนี่ย โธ่ นี่แหละอยู่แถวๆนี้ไว้อยู่แถวๆนี้ไว้ เอามันกลับไปเกิดครับทุกคนครับโธ่มันออกนอกเขตมันออกนอกเขตมันกลับไปเกิดเฉย
Shine down.
เราไปทางอื่นดีกว่าครับทุกคนครับชายดาวขึ้นไปทางนี้มีอิเล็กโทรคูรัสนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไล่จุดเสาให้ครบก่อนนะครับ
There is no escape.
นี่นะไม่มีทางที่พวกแกจะหนีได้ โน่นครับทุกคนครับดอกไม้ไฟมันไปหลบอยู่นู่นแล้วครับทุกคนครับ มันไปหลบอยู่นู่นแล้ว อุ้ยมันโหมันกลับมาหาเรา มันกลับมาหาเราครับทุกคนครับมันไม่ยอมไปครับทุกคนครับแบบนี้เราก็บินไหมล่ะ มันต้องเจอบินซะแล้วล่ะทุกคน เจอพลังแห่งจีนซะหน่อยครับทุกคนครับได้ครั้งละเศษ1/3ครับถือว่าสวยครับแน่ๆมันฟ้าหนีมาทางนี้ครับทุกคนครับ เติมเอ้ยตีไม่โดนมันสักทีเลยมันมุดดินเหลือเกิน แน่ๆสตันไปครับเรียบร้อยครับจังหวะนี้ครับแบบนี้งัดขึ้นเลยครับทุกคนครับให้มันลอยละลุ่ยอยู่ไปครับทุกคนครับ
This'll pack a punch.
เติมน้ำแข็งเข้าไปครับทุกคนครับเติมน้ำแข็งเข้าไปเดี๋ยวเวลา เอ้ยมันกลับไปเกิดอีกแล้วทุกคนออกนอกเขตมันกลับไปเกิดเฮ้ย เกลียดมันจริงๆเลย สองครั้งแล้ว เอายังไงดีครับทุกคนครับ ไอเสานี่มันช่วยไอ้นี่ได้ไหม อ๋อโอเคข้างนอกตรงนี้น่าจะอยู่นอกเขตหมอกเอ้ยไม่อยู่ครับทุกคนครับ หมอก ขึ้นครับ
There is no escape.
โอเคหายละหมอกหายละ เดี๋ยวฆ่ามันตรงนี้แล้วกันทุกคนตรงนี้มันเป็นนอกเขตหมอกครับทุกคนครับ เราห่างมันไปมากเกินไปก็ไม่ได้อีกครับเพราะว่ามันจะกลับมาเกิดใหม่นะทุกคนนะเนี่ยจับโยนไปอย่างนี้แหละ ครั้งละเศษ1/3มาอีกครั้งหนึ่งก็ตายแล้วเนี่ย มาดิ มาดิ แล้วจริงมาดิเฮ้ยโอ้ยไม่ยอมขึ้นมาอีกมันรู้ครับทุกคนครับมันฉลาดอีก แม่ฉลาดอีก
Nice and spicy.
จัดการมันดิกูบ้า นั่นแหละกูบ้าเผามันเลย เราจะยืนอยู่ตรงนี้ครับลอยมันขึ้นมา
Wind, hear me.
หรือเราลงไปฆ่ามันเลยดีกว่าทุกคน ดอกไม้ตัวเดียว ทำให้เรายุ่งยากเหลือเกิน เอาครับทุกคนครับ กลับขึ้นมาครับทุกคนครับกลับขึ้นมานอกเขตครับเราจะได้มองทะลุไปได้ครับว่ามีเสาไหนแถวๆนี้ที่เราพลาดไปบ้างนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ vision นะทุกคนนะในการดูครับ เห็นไหมมีเสาฝั่งนู้นครับไม่มีแล้วนะครับสองต้นนี้เราก็เหมือนจุดแล้วนะครับ ทุกคนครับ เหลือหีบอันนึงที่อยู่บนภูเขาแหละแล้วก็มีทางลงไปข้างล่างก็ยังมีเสาอยู่นะ ทางลงไปข้างล่างนี่ก็มีเสาอยู่ครับ สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่อันตรายมากแล้วก็เหมือนจะมี challenge ครับทุกคนครับมี challenge อยู่ข้างบนแง่มผาครับ เห็น challenge อยู่
Illusion shattered.
เนี่ยพอเข้ามาข้างในก็มืดมนอีกแล้วโต หมอกยังจางหรือควัน กลายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นดังหมอกหรือว่าตด เอ้ ไปทางไหนดีครับทุกคนครับไปทางไหนดีครับไปไล่เปิดเสาข้างล่างก่อนดีไหม เปิดเสาให้ครบเป็นหน้าๆก่อนครับทุกคนครับ ชึบ
Shine down.
ใจดาวครับทุกคนครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างครับเก็บเห็ดครับทุกคนครับเก็บเห็ดแล้วก็เจอเสาด้วยครับทุกคนครับ อันนี้คือไม่ได้ ตั้งใจจะชาร์จตีแต่ว่ากดแล้วมันพลาด
There is no escape.
เอ้ยมีตัว monster เกิดมาอีกแล้วครับทุกคนครับแต่ว่า สบายแน่นอนครับทุกคนครับ จังหวะนี้ครับ
Torn to oblivion.
คอนอูมรูอิสนี่นะทุ่มแตกหนึ่งครับทุกคนครับไอ้พวกนี้แตกสองครับทุกคนครับและอีกตัวหนึ่งครับแตกหมดครับเรียบร้อยครับ ระเบิดใส่หน้าเราเลยนะทุกคนนะ นะ combo ระเบิดนี่มันโหดจริงๆนะทุกคนนะ แล้วมีอีกไหมเสาอ่ะมีอีกไหม ลงมาดูหน่อยสิ ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีแล้วเดี๋ยวเราต้องไต่ขึ้นไปข้างบนแล้วครับ หรือว่าไต่ขึ้นหน้าผาตรงนี้หรือว่าจะเดินขึ้นไปตามทางเดินขึ้นไปตามทางมันจะชัวร์กว่าทุกคนเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วมันจะนำทางเราเป็นตามทางนะครับ แล้วเราก็วนไปวนมากลับมาที่นี่ ฉันไม่รู้ว่าจะต้อง หลงทางอยู่ในสายหมอกนี้อีกนานแค่ไหน โอ้ฉันต้องไต่ขึ้นไปข้างบนนี้แล้วล่ะฉันมีความรู้สึกว่าข้างบนนี้มันจะต้องมีเสา มีนก มีนกแต่ไม่มีเสา มีนกแต่ไม่มีเสา no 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 โดดลงมาก่อนครับทุกคนครับ โอ้โหขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอ้ยก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เอ้ย โอ้ ไปตามทางดีกว่าครับทุกคนครับ ไปตามทางดีกว่า ตรงนี้ครับทุกคนครับ มี monster รอเราอยู่ครับ มันต้องมีของสิ มี monster เป็นฮีริคุนะจ้าครับทุกคนครับ ลากมันออกมาหาเสาครับทุกคนครับ ลากมันออกมาตรงที่มีดวงไฟดิ
Out of the frying pan, into the fire!
จัดการ มันกูบ้า ตุ้มเขาให้ครับทุกคนครับ หนีไปไหนก็ไม่ได้ด้วยไอ้พวกตัวเล็ก วิ่งเข้ามาก็เสร็จครับทุกคนครับ วิ่งเข้ามาหาความตายครับ ไม่ต้องให้เรียก มาทางนี้ครับทุกคนครับ มาทางนี้ครับ มีเสากระพริบกระพริบอยู่ครับ ตรงไปที่เสากระพริบกระพริบนี่ก่อนครับ แต่พยายามมองหาครับทุกคนครับ ตรงนี้มีขุ่นๆครับทุกคนครับ โอเค เราต้องมาจัดการชาวเสานี้ครับ โชะ
There is no escape!
เรียบร้อยนะครับ เราขึ้นมาดูข้างบนหน่อยครับ ขึ้นมา เมื่อกี้เราขึ้นมาแล้วเรามีเห็นแต่มีตะนกนะครับ ไปทางไหนดีนะครับ ไปทางไหนดีนะครับ ฟาร์มยาวๆโอเค เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับนี่โอ้โห คลิปหนึ่งนี่ไม่สามารถฟาร์มได้ครบเลยเหรอเนี่ย เจอแต่นกครับทุกคนครับ แล้วก็ ไม่มีเสาเลยแถวนี้ แล้วตรงนี้ก็ต้องมีเล็กโคกรานัมด้วย โอเค ไปเจอกันครับทุกคนครับ บ๊ายบาย